ฮัลโหลครับคุณลุงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว ไม่เลย เปิดลำโพงเปิดลำโพง
ฮัลโหล เปิดแล้ว
ฮัลโหลจ้า
ครับ
เนาะ
ครับผม
เอาสามสองขวดด้วย
สูตรสามสองขวดนะ
สี่สองขวด
สูตรสามสองขวดสูตรสี่สองขวด
แถมอย่างละสองจากคุณลุง ค่ะก็2,160นะคะ
แล้ว1 2,000
2,160ได้สูตร3 4ขวดสูตร4 4ขวดนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ
อ่ะ
ได้สูตร3 4ขวดสูตร4 4ขวดจ้ะคุณลุง
อ้าวอ้าว
โอเคหนูส่งที่เดิมนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ส่งมาพี่หน่อยนะคุณลุง
อ้าวอ้าวได้ได้
อ่า
โอเคส่งบ้านพี่หน่อย
นะคุณลุงนะคุณลุงเนี่ยนะคุณลุงก็โทรมาเจอบิ๊กแจ๊สแล้ววันนี้คุณลุงมีเล่าให้บิ๊กแจ๊สฟังไหมเรื่องทุเรียนคุณลุงน่ะ
เป็นยังไง ขำ
คุณลุงอรุณไงที่นั่นไงที่ป่าละอูไงขนมจีนขนมจีน
ใช่คุณลุงขนมจีนหมดแล้วยังหิว
ขนมจีนนะ
ใช่
ได้มามันจะเอาไปกินไงอ่ะ
โอ้ย
นะคุณลุงลองเล่าให้บิ๊กแจ๊สฟังหน่อยสิเล่า
เล่า ให้หนูฟังหน่อยหนูไม่เห็นได้ไปกับเขาเลย
ไอ้เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องไอ้ที่ทุเรียนรอบล่าสุดเนี่ยที่ตัดไปน่ะตัดได้เท่าไหร่
เป็นไง
อ๋อทุเรียนงวดที่แล้วอะ
ใช่งวดล่าสุดไอ้ที่ตัดไปเนี่ยเล่าให้บิ๊กแจ๊สฟังหน่อยสิบิ๊กแจ๊สจะไม่รู้ผมรู้แล้ว
ได้เท่าไหร่คุณลุงไม่เห็นเล่าเลยเล่าแต่บิ๊กนุอ่ะ
ได้20,000เศษๆหน่อย
อืม
20,000เศษกี่ต้นน่ะ
สี่ต้นห้าต้นอะไรเนี่ย
เนี่ย
สี่ต้นได้20,000เศษ
ไอ้ต้นอายุ3 ปีไง
อ๋อต้น3 ปีนั่นน่ะนะ โอ้ยได้20,000กว่า
อ่า
ตีลูกเนี่ยติดได้กี่ลูกเนี่ยต้นเนี้ยสามต้นได้กี่ลูก
มันมีติดอยู่ต้นเดียวที่ว่าติดมากอยู่
ติดมาก
ติดอยู่37ลูก
37ลูก โอ
แล้วก็นอก้นั้นก็มี10ลูก10ลูกก็มีตั้งสามลูกก็ห้าลูกอยู่สองต้นมั้ง
โอ้โห
นะ
ก็สิริแล้วสี่ต้นได้ประมาณถึง50ไหม
นะ
ไม่ถึง 50ลูกสี่ต้นทุเรียน3
ไม่ถึงแต่คุณ
ปี
ใช่คุณลุงบอกคุณลุงไม่ได้กินเลยนะทุเรียนคุณลุงอ่ะ
ทำไมไม่ได้กินคุณลุง
ฮะ
ทำไมคุณลุงไม่ได้กิน แจกเพื่อน
กิน
เออกิน
แจกเพื่อนหรือขาย
เอาเก็บไว้กิน เก็บไว้กินกับ10ลูกนะ
นะนะไอ้
แล้ว
ลูกค้าสั่งจองด้วยดิทุเรียนคุณลุงอ่ะ
แจก
ใช่ไหมลูกค้าเหมาไปใช่ไหม
บอก ทีแรกอะขายลูกสาวเขาอยู่ราชบุรีไง นี่เขาว่าพ่อเดี๋ยวเขามาเอากินสัก10กว่าลูกก็เลยให้เขามาเอาไป20ลูก
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ให้ฟรีนะ เขาพาเพื่อนเขาว่ามาซื้อ
อ่า
ของสามคนน่ะมาซื้อ แล้วก็ ผมเข็นไปขายที่บ้านเองอะ ประ
อ่า
มาณ10กว่าลูกอะไรเนี้ย ไปให้พี่น้องอะที่อยู่ทั้งสยางอะ
อืมเป็นไงเขาว่าไงบ้าง
พอกลับมาทาง โรงไฟฟ้าทางราชบุรีอะเขาโทรกลับมาเขาบอก เขาก็เรียกพ่อแล้วนะ
ค่ะ
ว่าพ่อไม่ต้องขายใครเลยนะผมลงไปเอาหมดเลยงวดนี้
โอ้ โอ้โดนเหมาเลยนะไม่ธรรมดานะ
ก็เขาว่าเขาไม่เคยกินใครมันดีแบบเนี้ยแล้วเม็ดมันไม่มีอะมันมีเม็ดเล็กๆหมดอะ
เม็ดรีบเม็ดเล็กแล้วก็เนื้อเยอะและอร่อยด้วยใช่ไหม
อ่า
ใช่
โอ้
มันกินอะไร
ทุเรียน 3 ปีนะปกติทำ3 ปีเนี่ยมันจะเป็นไอ้เข้โขงใช่ป่ะ
อืม
เนื้อมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เออ
เออแต่ของคุณลุงเนี่ยอร่อย
โอ้ยปีหน้าก็คุณลุงนะรอบต่อไปเนี่ยเขาก็เหมาแล้วแหละคุณลุงไม่ต้องไปวิ่งไปหาลงหาเลิงแล้ว
เออ ก็นั่นแหละก็ขายแค่สองที่เนี่ยหมดเตรียม
อืม เอ้ยทุเรียน 3 ปีเองนะ
<laughs> เนอะ ใช่นะ
แหมสบายเลยทีนี้ไม่ต้องค้ำแล้วขนมจีนนะ
<laughs>
<laughs> เลี้ยงขนมจีนวันหนึ่งเลย
เนอะ นะ
อ้าว
โอเคโอเคคุณลุง
ขอบคุณนะคะคุณลุง
เดี๋ยวจะการส่งให้นะคุณลุงนะ
อ้าวขอบคุณ
ค่ะ
คร
มากๆ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับสวัสดีครับ